เวลาเรามองไปรอบๆกรุงเทพแล้วเห็นตึกรามบ้านช่องต่างๆ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมตึกนี้สูงจังทำไมอาคารนั้นต้องมีหน้าตาแบบนี้ทำไมบ้านเราสร้างชิดรั้วไม่ได้นะ คือเบื้องหลังภาพที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้มันมีคู่มือลับของเมืองซ่อนอยู่ครับ เป็นกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นแต่กำหนดทุกอย่างเลย นี่น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนก็คงเคยคิดกันเล่นๆนะครับว่า เอ๊ะ ที่ดินก็ที่ดินของเรา ทำไมเราจะสร้างตึกรูปทรงอะไรก็ได้ หรือสูงแค่ไหนก็ได้ตามใจเราไม่ได้หรอ คำตอบก็คือ ไม่ได้ครับ เพราะว่าทุกๆ เมืองบนโลกใบนี้เนี่ยเขามีคู่มือลับหรือว่ากฎกติกาเป็นของตัวเองอยู่ครับ มันเป็นเหมือนบทละครที่คอยกำกับให้เมืองทั้งเมืองเนี่ยเติบโตไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น ปลอดภัยแล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครของเรา คู่มือลับเล่มที่ว่านี้ ก็มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องควบคุมอาคารครับ นี่แหละครับ คือกฎหมายหลักที่กุมชะตาของสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างในเมืองนี้ ตั้งแต่สเก็ตช์แรกบนกระดาษ ไปจนถึงวันที่คนเข้าไปใช้งานจริง ๆ เลย แต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือ คู่มือเล่มนี้ไม่ใช่คัมภีร์เก่าเก็บที่เขียนแล้วเขียนเลยนะครับ มันมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลย เพื่อให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ๆ วัสดุที่ล้ำสมัยขึ้น หรือแม้แต่เรื่องความปลอดภัยที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เมืองของเราเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ วันนี้เราจะมาค่อยๆ เปิดอ่านคู่มือลับเล่มนี้ไปพร้อม ๆ กันทีละบทนะครับ ตั้งแต่บทแรกเลย กว่าจะได้ไฟเขียวให้สร้างได้เนี่ยต้องทำยังไง ไปจนถึงเรื่องการออกแบบเพื่อความปลอดภัย การอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้าน กฎเล็ก ๆ น้อยๆ ในตึกที่เราใช้กันทุกวัน แล้วก็ไปจบที่อนาคตของกฎหมายฉบับนี้ครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลยครับ จากไอเดียในหัว สู่การเป็นตึกที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรที่ต้องผ่านบ้าง คือมันไม่ใช่ว่ามีเงิน มีที่ดิน แล้วจะจ้างผู้รับเหมามาสร้างได้เลยนะครับ ด่านแรกสุดเลยก็คือต้องเอาแบบแปลนอาคารพร้อมกับรายการคำนวณทางวิศวกรรมทั้งหมดเนี่ยไปยื่นให้เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบก่อนครับ พอเขาตรวจแล้วว่าทุกอย่างเป๊ะตามกฎหมาย ถึงจะอนุมัติออกใบอนุญาตให้เราเริ่มก่อสร้างได้ครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับว่า กฎหมายเนี่ยมันก็มีความยืดหยุ่นเหมือนกันนะ ใบอนุญาตที่ได้มาก็มีวันหมดอายุครับ แต่ระยะเวลาก็จะแตกต่างกันไปตามขนาดของโครงการ อย่างอาคารเล็กๆ ก็อาจจะได้เวลาแค่ปีเดียว แต่ถ้าเป็นโครงการยักษ์ใหญ่อย่างพวก Mixed Use ก็อาจจะได้เวลาก่อสร้างถึง 3 ปีเลยทีเดียวครับ โอเคครับ จากเรื่องขั้นตอนต่างๆ ทีนี้เรามาดูกันที่หัวใจที่สำคัญที่สุดของกฎหมายอาคารกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับ แนวคิดหลักของมันก็คือการป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะเกิดนั่นเอง ลองนึกถึงเรื่องไฟไหม้ดูนะครับ มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะครับ กฎหมายพวกนี้ล่ะครับ ที่เข้ามาช่วยเรา อย่างเช่น การกำหนดว่าโครงสร้างตึกสูงต้องใช้วัสดุทนไฟ หรือประตูหนีไฟทำไมต้องเป็นบานผลักออกด้านนอก ก็เพราะเวลาคนเราตกใจ สัญชาตญาณคือการผลักครับ ไม่ใช่ดึง หรือการที่ประตูต้องทนไฟได้เป็นชั่วโมง ก็เพื่อซื้อเวลาให้เราหนีออกมาได้ทันนั่นเองครับ ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่าบันไดหนีไฟก็คือบันไดอันที่สองแค่นั้นหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่เลยครับ มันคือคนละเรื่องกันเลย ดูสิครับ บันไดหนีไฟเนี่ยต้องอยู่ในโครงสร้างที่ปิดล้อมด้วยผนังทนไฟทั้งหมด แถมยังมีระบบระบายอากาศ หรือระบบอัดอากาศเป็นของตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้ควันไฟเข้ามาได้ นี่คือการออกแบบทางวิศวกรรมเพื่อรักษาชีวิตโดยเฉพาะเลยครับ นอกจากเรื่องไฟ อีกหนึ่งภัยธรรมชาติที่มองไม่เห็น แต่น่ากลัวมากก็คือลมครับ โดยเฉพาะในเมืองที่มีตึกสูงเยอะๆ อย่างกรุงเทพ กฎหมายจึงกำหนดเลยว่า ตึกยิ่งสูงเท่าไหร่ โครงสร้างก็ต้องยิ่งถูกออกแบบมาให้แข็งแรงพอที่จะรับแรงลมมหาศาลได้มากขึ้นตามไปด้วย เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมตึกถล่มนั่นเองครับ เอาละครับ เราพูดถึงความปลอดภัยของตัวตึกเองไปแล้ว คราวนี้เรามาขยับภาพให้กว้างขึ้นอีกนิด มาดูกันว่าตึกหนึ่งหลังเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงกับเพื่อนบ้าน และสิ่งแวดล้อมรอบๆ ตัวมันบ้าง หนึ่งในคำศัพท์สำคัญที่เราต้องรู้จักเลยก็คือคำว่า ระยะร่นครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือการเว้นที่ว่างรอบๆอาคารของเรา ไม่ให้สร้างอะไรจนเต็มพื้นที่ หรือไปชิดกับที่ดินของคนอื่น หรือชิดถนนสาธารณะมากจนเกินไปครับ และทำไมต้องเว้นที่ไว้ด้วยล่ะ ก็เพื่อพวกเราทุกคนนี่แหละครับ การมีระยะร่นเนี่ยมันช่วยให้เพื่อนบ้านเรายังได้รับแสงแดด ได้รับลม ไม่รู้สึกอึดอัดเวลาเราสร้างตึกสูงๆขึ้นมา แล้วมันก็ยังทำให้ถนนหนทางดูโปร่งโล่งสบายตามากขึ้นด้วย เรียกว่าเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนทั้งย่านเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากครับ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมหน้าต่างบ้านเรากับบ้านข้างๆ ถึงไม่เคยอยู่ชิดกันจนมองเห็นกันได้แบบจังๆ นั่นก็เพราะกฎหมายกำหนดไว้เลยครับว่าหน้าต่างตั้งแต่ชั้น 3 ขึ้นไป ต้องอยู่ห่างจากรั้วบ้านของเพื่อนบ้านอย่างน้อย 3 เมตร นี่คือการปกป้องความเป็นส่วนตัวให้พวกเราทุกคนนั่นเองครับ อีกหนึ่งปัญหาคลาสสิกของคนกรุง ก็คือเรื่องที่จอดรถใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่ากฎหมายอาคารก็เข้ามาช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วย โดยการบังคับให้อาคารแต่ละประเภท ต้องเตรียมที่จอดรถไว้ให้เพียงพอตามการใช้งาน อย่างห้างสรรพสินค้า ที่รู้ว่าคนจะมาเยอะ ก็ต้องมีที่จอดรถเยอะตามพื้นที่ขายไปด้วย เพื่อลดปัญหาจอดรถล้นออกมาเกะกะบนถนนนั่นเองครับ ในบทนี้เราจะมาเจาะลึกไปอีกขั้นครับ มาดูกันว่ากฎหมายที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยมันส่งผลต่อรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันกันยังไงบ้าง เรื่องนี้อาจจะทำให้หลายคนทึ่งเลยนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราไปห้าง ไปออฟฟิศ หรือไปร้านอาหารแล้วมักจะมีห้องน้ำเพียงพอต่อการใช้งานเสมอ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะกฎหมายเขากำหนดจำนวนห้องน้ำขั้นต่ำไว้เลย โดยคำนวณตามประเภทและขนาดพื้นที่ของอาคาร เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะได้รับความสะดวกสบายขั้นพื้นฐานครับ นอกจากความสะดวกสบายแล้ว กฎหมายยังใส่ใจเรื่องสาธารณสุขมาก ๆ ด้วยครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการของเสีย อย่างการบังคับให้บ้านทุกหลังต้องมีบ่อดักไขมันก่อนปล่อยน้ำทิ้ง หรือตึกใหญ่ ๆ ต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียเป็นของตัวเองเลย นี่คือการทำให้แน่ใจว่าปัญหาของบ้านเราจะไม่กลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมของคนทั้งเมืองครับ เดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมา แล้วก็ลองมองไปข้างหน้ากันว่า คู่มือลับของเมืองเล่มนี้จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างไรในอนาคต ถ้าจะให้สรุปหัวใจของกฎหมายควบคุมอาคารทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะมองได้เป็น 3 เสาหลักง่าย ๆ เลยครับ 1 คือเรื่องกระบวนการที่ต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ 2 คือความปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และ 3 ก็คือเรื่องของชุมชน คือการทำให้แน่ใจว่าตึกทุกหลังจะอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านและสังคมได้อย่างมีความสุขครับ และสุดท้ายผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ครับ ในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปเร็วมาก เมืองของเราก็ซับซ้อนขึ้นทุกวัน มีทั้งรถยนต์ไฟฟ้า บ้านอัจฉริยะ มีโดรนส่งของ แล้วในอนาคตข้างหน้า คู่มือลับของเมืองจะต้องมีบทใหม่อะไรถูกเขียนเพิ่มเข้าไปอีกบ้าง เพื่อให้เมืองของเราเป็นที่ที่น่าอยู่และปลอดภัยสำหรับคนรุ่นต่อๆไปครับ